อุกาสะ
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
เที่ยวดึกบ่อยๆ
เรียกบ่อยๆโอ๊ย
อย่าไปกินหอยทะเล
ไม่ได้มาบวชพระ
เป็นไงลูก
มึงไปไหว้ทำไม
พ่อ
ไปวิ่งเล่นอะไรกันขี่ม้าส่งเมือง
พ่อพ่อครับพ่อช่วยหนูด้วยพ่อ
อะไรเนี่ย มึงไปเรียกเขาพ่อทำไม
ลูก เอาเป็นลูกเขา
อ๋อ มึงเป็นลูกชาย
ลูกนี่ พ่อผักไม่ใหญ่ดีเลย
ไปกัน ขอบคุณครับขอบคุณแม่สาวนิดนะครับ
มึงหนีอะไรมาวะ
เฮ้ย ไปตามหาพานทองในระหว่างกลางทางเจอผู้หญิงสวยคนหนึ่งไล่ปั้มกูจะจับกูทำผัว
จริงมั้ย
จริง
อ๋อแล้วมันทำไมมึงไม่สู้วะ
ไม่เอากูมีเมียแล้ว
มึงมีเมียแล้วใช่ไหม
ไม่ชอบ
ทางนั้นผู้หญิงคนนี้กูจัดการเอง
ไปเลย
ไปเลยลูก
เป็นไงบ้างเธอ อาหารหลักกลับไปทานเลย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรไม่ต้อง
ฟาบาทลองไปคุย
เดี๋ยวเข้าไปคุยเอง สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
เอ่อ คุณผู้หญิงได้วิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ เราไม่ได้ทำอะไรค่ะ เราแค่หยอกกันนิดนึงอะค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงมีธุระเนี่ย รบกวนคุณผู้หญิงเอ่อ หันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ก็มาจับอีกแล้ว จับเหมือนไอ้สองตัวหมานั่นเลย
อ้าว
นี่ เดี๋ยวดูก่อน ดูใต้นี้ก่อน ดูใต้นี้ก่อน ถ้าเขาคันหนูก็ไม่ไม่เอาแล้วไม่ตามหาแล้วไม่เอาแล้ว
อะไรเนี่ย
อะไรวะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
ไปซะไอ้หนาเขม่าตด
มันด่ากูแต่